สวัสดีครับพี่น้อง มีของเข้าครับวันนี้ คอนแทค Gibson ครับ Classic ห้าเจ็ดครับผม นี่นะครับ Gibson จากอเมริกานะครับ รุ่นนี้ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ เกือบหกพันนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้จะใส่เข้าไปกับพินแก่นขามนะครับ จะใส่เข้าไปกับพินแก่นขามครับผม วันนี้ผมก็ได้เจาะคร่าวๆแล้วนะครับ ผมเจาะรูเตรียมใส่คอนแทคนะครับ แก่นขามวันนี้นะครับ พินสองสายครับผม ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นคอนแทคตัวตัวทดลองนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ตัวจริงเราจะเอา Gibson ใส่เข้าไปนะครับ นะครับเราจะเอาตัวนี้เลยใส่เข้าไปนะครับ คอนแทคมันก็น่าจะขนาดเดียวกันหมดนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันใส่ด้วยกันได้นะครับ ขนาดเท่าๆกันครับผม คำเจาะแล้ว ก็จะมีตัวนี้แถมมานะครับ เป็นชุดสปริงโบนนะครับ มีอะไรมาอีก มีเป็นลูกบิดล็อกซ้ายนะครับ โกโตะนะครับ สองอัน ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็น capacitor นี่ครับผม ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ศูนย์จุดศูนย์สองสอง หน่วยน่าจะเป็นไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ค่าเลขที่มันบอกค่ามาเนี่ย แต่ละค่าเนี่ยเสียงซาวของ ของพิณมันก็จะเปลี่ยนไปตาม ค่าของเขาด้วยนะครับผม ให้ใครชอบค่าเท่าไหร่ก็ลอง เลือกหาดูครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก่อนหน้านี้เห็นเป็นเอออเรียนก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ยี่ห้อ เอช จี ซี ครับผมแต่กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ครับผมเอามาให้ชมวันนี้ครับผม อุปกรณ์ที่จะประกอบเข้าไปกับ กับพิณแก่นขามนะครับ ส่วน ตัวสกรูเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาส่งตามหลังมานะครับ พี่เขาบอกลืมลืมส่งมาในชุดนี้ เดี๋ยวจะใส่ซองจดหมายตามหลังมานะครับ เอามาให้ชมครับพี่น้อง Gibson มาอีกแล้ววันนี้เรา ซาวมันหนา มันพุ่งดีนะครับ Gibson เนี่ย หนาใสๆนะครับ หนาใสชัดเจน คลาสสิก ห้าเจ็ด วินเทจครับผม เอามาให้ชมกัน อืม โต ขอบคุณ ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ